สวัสดีครับ โหผมเคยเห็นปูตัวเมียที่ลักษณะที่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะฮะหนัก1 ขีดเลยครับตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์มาก เนี่ยครับถ้าใครเลี้ยงฟาร์มปูนี่ เป็นแม่พันธุ์ได้สบายเลยฮะเนี่ย ตัวใหญ่มากนะครับเนี่ยปูตัวเนี้ย หลังกระดองนี่เกือบ3 นิ้วนะครับเนี่ยสามนิ้วเลยเนี่ย โอ้ ถือว่าไซส์ใหญ่นะครับเนี่ย ตัวเนี้ยตัวเมียไซส์ปกติธรรมดา ดูลักษณะมือผมครับเนี่ยใหญ่มาก เนี่ยครับ เป็นแม่พันธุ์ดีมากเลยขนาดถ้าใครเลี้ยงฟาร์มปูอู้ใหญ่จริงๆตัวนี้ มันจุกเต็มท้องฮะ ใหญ่จริงครับเนี่ยถ้าไซส์ทั่วไปก็เล็กๆขนาดนี้ ประมาณนิ้วครึ่ง อันนี้คือตัวเล็กนะนิ้วครึ่งตัวเมีย เป็นแม่พันธุ์ได้เหมือนกัน โอ้ ตัวนี้ต้องไม่ธรรมดา โอ้โห เนี่ยครับอุ้ยมีกัน ใหญ่มากเลย